คิดคิดคิดทำโน่นทำนี่ ก็หวังจะให้มีและของดีๆทั้งนั้น หยิบจับปรับแต่งคิดค้นเหน็ดเหนื่อยไม่เคยบ่นประสาคนช่างฝัน บางเวลาก็เคยท้อแต่ไม่ถอย ไม่เคยนั่งคอยรออำนาจวาสนา วิริยะภาคเพียรฟันฝ่า จนในไม่ช้าก็สมหวังดังใจ สอหาจนเจอเธอผู้เก่งกล้า ทุกวันเวลา สมองไม่เคยหยุดนิ่ง ค้นคว้าสรรสร้างทุกสิ่ง อยากจะถามจริงๆ คิดได้ไง
สวัสดีครับ นี่คือรายการคิดได้ไง ที่นี่จะเป็นที่รวมของผู้ที่รักการประดิษฐ์คิดค้นนะครับ และก็ผู้ที่มีพลังความคิดสร้างสรรค์ในผลงานมากมายหลากหลายสาขา ประโยชน์ในทางตรงก็คือ เขาคิดออกมาให้เราได้ใช้ ส่วนในทางอ้อมครับ คือการต่อยอดความคิดสร้างสรรค์นั้นได้โดยทันทีทันใด นั่นคือสิ่งที่เราจะมุ่งหวังให้เกิดประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ โดยเฉพาะน้องๆ การจุดประกายความคิด การค้นหาตัวเองให้เจอ แล้วรู้ว่าเรามีความสุขกับการได้ทำสิ่งไหน เมื่อเรามีความรักในงานที่เราทำจะหยิบจับอะไรก็ดูดีไปหมดแล้วครับ วันนี้ในช่วง Get Idea ของเราครับ เป็นผลงานการผลิตเรื่องเกมเติมคำผันวลีครับ
เมื่อพูดถึงเกม Crossword หลายคนคงยังจดจำและนึกถึงความสนุกสนานและประโยชน์ที่ได้รับจากเกมนี้ได้ดี โดยเฉพาะผู้ที่รักภาษาอังกฤษ กว่า 55 ปีแล้วที่เกมนี้ได้ถูกคิดค้นและสร้างขึ้นตั้งแต่ปีค.ศ. 1948 และถึงเวลาแล้วที่เกมนี้ควรจะได้รับการปรับปรุงแก้ไขเสียใหม่ เรียกได้ว่าเป็นการต่อยอดของเก่า จนกลายมาเป็นเกมเติมคำผันวลี หรือชื่อในภาษาอังกฤษว่า The Turn Super Crossword ซึ่งจะมีความแปลกใหม่ การเล่นก็สนุกกว่า แถมประโยชน์จากการเล่นเกมนี้ก็ยังมีมากกว่าแบบเก่าอีกด้วย
ช่วง Get Idea ในวันนี้ครับ กับผลงานวิจัยเรื่องเกมเติมคำผันวลี ส่วนเจ้าของผลงานครับ คุณคณศพงษ์ ธงไชยนั่งอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวสอบถามกันนิดนึงครับ
ครับ
เป็นอาชีพคือผลิตเกมขายหรือว่าไงครับ
ผมทำมา4เกมแล้วครับ ก็
ทำเกมขายหลายปีแล้วยังไอ้4เกมที่ว่าเนี่ย
ขึ้นปีที่ 2ขึ้นปีที่2ปีหนึ่งก็ผลิตได้ประมาณ2เกมพยายามจะเร่ง speed ให้ได้สัก4เกมครับ
ครับปกติแล้วปีละ2เกมทำมา2ปี4เกมไปแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับถูกต้องนะครับเป็นผู้ทำผลิตคิดค้นทำเกมขึ้นมาขายเป็นโดยอาชีพเลย
อาชีพฮะ อาชีพ ครับ
นะครับโอ้ดีจัง
เปลี่ยนอาชีพแล้วฮะอาชีพอื่นไม่สนแล้วครับ
นะครับ แล้วครับมาทางนี้แล้วนะครับ
ครับ ผมจะชอบงานท้าทายท้าทายแล้วก็
ครับ
คือจะต่อยอดของเดิม
ครับ
กับประดิษฐ์ของใหม่ไปเลย
ครับผม
ฮะไม่อยากจะซ้ำกับชาวบ้านแข่งกับเขาไม่ได้ฮะ
อือฮึ
ต้องทำอะไรใหม่ๆมา
อะไรใหม่ๆแปลกๆนะครับแล้วก็อย่างที่เราชอบด้วย
แล้วก็เป็นวิชาการมีประโยชน์กับสังคมด้วย
อันนี้ดีอันนี้ดีครับ
ลูกค้าแล้วก็ตัวเราด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็อะไรคือทำให้เกิดการจุดประกายความคิดที่จะสร้างเกมเติมคำผันวลีขึ้นมาครับ
ก็ผมเล่น crossword นะฮะหรือ Scrabble ของเดิมนะฮะ
ครับ
คราวนี้ผมก็เห็นจุดอ่อนมากมายเลย
จุดอ่อนคือ
คือหนึ่งเขาตัวเบี้ยมีหน้าเดียวเวลามาเรียงเขาจับกันทีละ7ตัว
ครับ ครับ
มันก็สลับคำได้น้อย
ครับ
ผมก็เพิ่มด้านหลังเข้าไปอีก7ตัวโดยเป็นตัวถัดไป
ครับ
อย่าง A ถัดไปก็คือ B
ครับ
เกิดแต่ทำหน้าที่เป็นตัวช่วย
ครับ
คะแนนก็น้อยหน่อย แต่ว่าไม่น้อยกว่า
ครับผม
1 ก็เวลาจับมา7ตัวก็ได้เหมือน14ตัว
ครับผม
อย่างเงี้ยนี่คือจุดอ่อนแล้วทำให้เราสลับคำได้เยอะขึ้น
อ่า
ข้อที่2ผมก็ทำให้ เล่นสำนวนกับวลีได้
อ่าฮะ
โดยคำเพิ่มตัวเหมือนกองกลางเหมือนไพ่อ่ะ
ครับผม
ก็เอาตัวบุพบทเข้าไปใส่
อือฮึ
ไว้กองกลางสัก8ตัว
ครับ
ถึงตาเราจะใช้เราก็หยิบมาใช้ได้
อือฮึอือฮึ
ฮะ โดยตัวกองกลางก็เป็นพวกบุพบทก็ in over on off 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 อะไรอย่างเงี้ยฮะครับผม
อือฮึ อือฮึ อันนั้นคือจุดอ่อนซึ่งเราเห็นแล้วเราก็นำมาปรับปรุง
จุดอ่อนปรับปรุงต่อยอดด้วย
ต่อยอดต่อยอด
ต่อยอดให้เป็นเล่นสำนวนวลีได้
ครับ
เช่นคำว่า put in for keep in touch
อือฮึ
นะ out of order
อือฮึ
ซึ่งอย่าไปสับสนกับ compound word นะฮะเช่นคำว่า
ครับผม
outstanding อย่างเงี้ยเขียนติดกันเลยนะฮะ
ครับ มันจะไปแยกไม่ได้มันต้อง outstanding
ต้องเขียนติดกัน out out นี่ต้องติดกับคำว่า
ต้องติดกัน
standing
แต่ถ้า out of for ก็แยกได้
อะไรต้องแยกต้องแยกอันนี้เป็น
อ๋อทำนองนั้น
phrasal verb เป็น idiom
ครับผมอันนี้คิดแล้วเนี่ยนะครับ อยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วพอคิดไปถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย ส่วนมากผู้ที่สนใจเป็นเด็กหรือเปล่า
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะ
เหรอ
ภาษาอังกฤษนี่ใช้คือจะใช้ในการ สื่อสารใช้ในการทำงาน
ครับ ครับ
มันวนวายนะครับไปทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นก็
ครับ
คนก็เล่นกันทั่วไป
ก็เล่นกันทั่วละ
ฮะ
ก็เป็นมาตรฐานของเกมเกมไปแล้วล่ะนะฮะเป็นเกมเกมหนึ่งที่มักจะเล่นกันบ่อย
เราทำก่อนเราต้องสร้างมาตรฐานให้เขา
ๆอือฮึ
แล้วถ้าของดีก็จะเป็นที่ยอมรับของตลาดครับผม
ครับผมเดี๋ยวมาถามแทรกนิดหนึ่งนะครับระหว่างเกมคำผันวลี The Turn Super Crossword เนี่ยมันเหมือนหรือแตกต่างจากเกม Crossword
ธรรมดา
ยังไงเออใช่ใช่
คือเวอร์ชันเดิมเนี่ยเขามีมาตั้งแต่ปี 1948
โอ้โห
โดยสถาปนิกตกงานนะฮะคุณอันเฟรดแอมบัตต้องขอชมเชยเขาคิดไว้ด้วย
เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ตกงานเขาคิดไม่ได้ <laughs> ต้องรอเขาตกงานก่อน
ใช่ครับ
ครับ
เขา52 ปีที่แล้วเนี่ยเขาคิดขึ้นมาเนี่ยผมว่าเยี่ยมยอดมาก
ครับ ครับ
แล้วก็เล่นกันมาตั้ง 40-50 ปีนะฮะ
อืมอืมอืม
ถ้าเราคนไทยเนี่ยเรามาดูแล้วเรามาต่อยอดเขาได้เนี่ย
อืม
เราก็มีความภูมิใจนะ
ครับ
<laughs> ว่าเราสามารถทำให้เขาเล่นสำนวนวลีได้ด้วย
อือฮึอันนี้คือความต่างเหรอ
ต่างฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าศัพท์
คือ ความต่างคือความต่างที่เห็นได้ชัดที่ซึ่งเรามาประดิษฐ์คิดค้นเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับอืม
ใช่ ใช่ฮะ แล้วก็เรียกว่า authentic word หรือศัพท์ที่ใช้จริงในชีวิตประจำวันฮะ
อือฮึ
เวลาจริงๆในอเมริกาในอังกฤษที่เขามีแข่งกันเนี่ยในอังกฤษนี่มีตั้ง 300-400 ชมรม
อืม
เวลาเขาแข่งกันเนี่ยเขาจะมี dict เล่มหนาๆ dict เฉพาะของ crossword เขาเรียก dict crossword ในนั้นจะมีภาษาเก่ากับชื่อเฉพาะเยอะ
อือฮึ อือฮึ เอาจริงจังกันเลยล่ะเล่นกันจริงจังเลย
อันนั้นมีเดิมพันด้วยนะฮะ
โอ้โห
ครับคือต่างประเทศเขาทำอะไรนี่เขาเป็น professional แล้วมีเดิมพัน
ครับ
เขามีภาษาเก่าชื่อเฉพาะเนี่ย เราเนี่ยไม่อยากรู้เลยพวกนั้น
อืม
ภาษาเก่ากับชื่อเฉพาะนี่ไม่จำเป็นต้องใช้ละฮะ
อือฮึ
ภาษาถ้าเราแข็งสัก 3,000 คำ 4,000 คำ 5,000 คำเนี่ยพอแล้วฮะ
ครับ ครับ
เด็กทั่วไปก็มีแค่แสนคำนะฮะแต่ของเขาเล่นกันตั้ง2
อือฮึ
ล้านคำ
โอ้โห
มันเยอะไปฮะเยอะไป
ครับ
แล้วสมองผมก็เล็กรับไม่ค่อยไหว
ครับเขาพยายามที่จะทำพัฒนาให้มันมากขึ้นมากขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นหรือเปล่าก็คงแข่งกันเรื่องนี้ด้วยแหละ
ครับแต่ว่าศัพท์สิฮะเพราะว่าถ้ามันเยอะเกินไปเราก็รับไม่ไหว
อือฮึ
ฮะ
บ่อยๆคงได้มั้งครับค่อยๆพยายามไปเรื่อยๆน่าจะได้นะครับเพราะว่าไม่มีอะไรเกินความพยายามของมนุษย์ไปได้นะครับแล้วก็จุดเหมือนล่ะครับ
ครับ
เออ
ของผมคือของเขาเนี่ยหมดสิทธิบัตรไปแล้ว
หมดสิทธิบัตรไปหมายความว่า
กระดานเนี่ยผมใช้ของเขาเลย กระดาน15ช่องคูณ15ช่องมี2เท่าคำ3 เท่าคำเหมือนกัน
คือกระดานเหมือนกัน อ้าวครับนั่นคือจุดเหมือนอันเดียวเหรอ
ตัวเบี้ยเนี่ยเวอร์ชันเดิมของเขาเนี่ยเขามีการวิจัยมาดี
ครับ
ตัว A มี9ตัว E มี12ตัว
ครับ
เขาวิจัยมาตามสัดส่วนที่ดีมากเลยเพราะฉะนั้นผมก็เวอร์ชันเดิมเขาเป็นข้างหน้าเป็นตัวหลักเป็นตัวหลักของเรา
ครับ ครับ ตัวหลักข้างหน้าครับ
ตัวที่ของเราก็คือตัวถัดไปของตัวหลัก
อ่าฮะ
ตัวหลังด้านหลัง
ครับ
ของเขาเป็น A ด้านหลังเราเป็น B พอไปถึง
ครับ
Z เราก็กลับมาเป็น A อีก
ครับ
วิ่งกันอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
วิ่งกันเป็นวงกลมไปครับผม
อืมมีจุดเหมือนอีกไหมจุดอื่น
จุดอื่นก็คือเรื่องบิงโกเรื่องคะแนนกฎกติกาเหมือนกันผมขอเพิ่มกติกาเข้าไปสักข้อหนึ่ง
อืม
คือเราจูงใจให้เด็กเนี่ยเล่นสำนวนวลีได้
ครับ ครับ
ถ้าเล่นได้เนี่ยเอาไปพิเศษ20แต้ม
ครับ อืมอืมอืม
อันนี้ของเขาไม่มี
อืมอืม
ของผมมีแล้ว
เพิ่มเข้าไปจูงใจจูงใจ
เพิ่มเข้าไป จูงใจให้เขาเล่นได้และเพิ่มตัวเบี้ยกองกลางเข้าไปอีก8ตัว
ครับ อืม
ที่เป็นคำบุพบทเนี่ย
อือฮึ
กองกลางก็กองกลางเหมือนไพ่
อือฮึ
ถึงตาเราเล่นแล้วก็หยิบขึ้นมาแต่เราจะหยิบ2ตัว3ตัวก็ได้
อือฮึ
เช่นคำว่า out of order หยิบ out มาตัวหยิบ off มาตัวเป็น
อืม
out of order
ไอตัวระหว่างเนี่ยเขาเรียกตัวอะไรนะครับที่
บุพบทครับ
ตัวบุพบทเนี่ยนะครับ
มันแทนช่องไฟด้วย
ตัวบุพบทเนี่ยแล้วก็ไอตัวที่อยู่ด้านหลัง
ตัวด้านหลังนี่คือ
นั้น อันนี้ก็เราคิดขึ้นมา
อันนี้เราคิด
คุณคณศพงศ์คิดขึ้นมานะครับตัวมีตัวหน้าแล้วก็ตัวที่อยู่ด้านหลังแล้วก็ตัวบุพบทเนี่ย
ใช่ ครับ ฮะ
อันนั้นมันมีหลักคิดหลักการ อะไรขึ้นมาตรงนี้
อ้าว โอ้โห
เออเออเออ
เรื่องแรกเลยครับ
เออครับ
เอาตัวด้านหลังก่อน
ครับ
ตัวด้านหลังของตัวหน้าเนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่ใช่เจ้าของภาษา
ครับ
ศัพท์เราจะน้อยกว่าพวกเจ้าของภาษา
ก็รู้น้อยกว่าเขาแหละอ่ะ
ถูกต้อง
ครับ
คราวนี้พอมี7ตัว
ครับ
เราสลับคำเล่นได้น้อยกว่าเขาอะ
ครับ
แต่ถ้าเรามีหน้ามีหลังล่ะมี14ตัวล่ะ
ครับ
นี่แหละครับ ผมได้รับคำถามมามากเลยเอ๊ะทำไมเรื่องอย่างนี้เจ้าของภาษาไม่ได้คิด ไม่จริงเขาคิดฮะ
เขาคิดแล้ว
เพียงแต่ว่าเขาไม่ทำเพราะหนึ่งปัญหาเขาน้อยกว่าเราเพราะศัพท์เขาเยอะกว่าเรา ศัพท์เขาเยอะฮะ
ครับ
แล้วสองเวลาเขาเล่นนี่เขาเจอจากคนเก่งจากเอเชีย
ครับ
หรือจากชาติไหนก็แล้วแต่เขาเจอคนเก่งถ้าเล่นไม่ได้เสียฟอร์มไหม
ครับ
จริงไหมฮะ
ครับ
ตรงนี้แต่ว่ามันไม่จำเป็นสำหรับเขามากเท่าไหร่
ครับ
ถ้ามีหน้าเดียวเขาเล่นได้ นั่นคือข้อที่1
ครับ
แต่ข้อที่2นะครับก็คือตัวเบี้ยบุพบทเนี่ยของผมเนี่ยมีการไขว้กันในตัวเบี้ยเดียวกัน อันนี้คือผมประยุกต์ของปรัชญาตะวันออกพบปรัชญาตะวันตก
ครับ
ภาษาไทยเรามันจะมีข้างบนข้างล่างไงฮะ
ครับ
ภาษาอังกฤษไม่มี
ครับแต่ก็สรุปมาแล้วก็ทำให้เล่นกันได้ง่ายขึ้นเล่นกันได้สะดวกขึ้นและมีแต้มเพื่อเป็นแรงจูงใจให้อีกต่างหาก
สะดวกขึ้น แน่นอนฮะ
แหมกำลังคุยกันสนุกเลยนะครับช่วงหน้าเราจะคุยกันต่อตอนนี้พักสักครู่ครับ
พี่ครับที่นี่ทำซอกันมานานแล้วหรือยังครับ
โอ้ยทำกันมาเป็นร้อยปีแล้วมั้ง
โอ้แล้วนี่พวกเราไปจดทะเบียนกันแล้วหรือยังครับ
จดทะเบียนอะไรกันนายหนู
อ้าวก็ตอนนี้กรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเขากำลังรับแจ้งจดทะเบียนภูมิปัญญาท้องถิ่นพอจดทะเบียนเสร็จแล้วนะเขาจะออกเอกสารรับรองเอาไปใช้เป็นหลักทรัพย์ได้ด้วยนะ
เหรอ งั้นเราไปจดทะเบียนกันเลย แล้วไปธนาคารทำเรื่องขอกู้เงินกันเลย ต่อไปนี้ชุมชนเราจะได้ทำซอส่งออกให้ร่ำรวยกันสักที
ครับช่วง Get Idea ในเรื่องของเกมเติมคำผันวลียังต้องคุยกับคุณคณศพงษ์ ธงไชยกันต่อนะครับเมื่อกี้คุยกำลังได้รสได้ชาติกำลังสนุกเลยได้รู้มากขึ้นด้วยทีนี้ประโยชน์ที่ผู้เล่นจะได้รับ ในทางตรงแล้วครับ
ทางตรงก็คือเรื่องภาษาเลยครับ
ครับ
คือเด็กจะอ่านเทคอ่าน magazine อ่านแท็บลอยด์หรือหัวหนังสือพิมพ์เนี่ยเข้าใจมากขึ้น
ครับ
อย่างเช่นบอกว่า take over คือการเข้าครอบครอง
ครับ
อันนี้ก็
เดี๋ยวถ้าก่อนหน้านั้นเขาจะอ่านไม่ค่อยออกไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยตีความไม่แตกเพราะอะไรครับ
ตีความไม่แตกเพราะว่าเป็นสำนวนวลีของฝรั่ง
อ๋อ
เช่นคำว่า take over อย่างเงี้ย
ครับ
ก็แปลว่าเข้าครอบครอง
ครับ
ก็ธุรกิจหนึ่งยึดไปอีกธุรกิจหนึ่ง
ครับ
อย่างเงี้ยฮะแต่บอกว่า take over ก็อาจจะไม่เข้าใจ
ครับแต่พอได้เล่นเกม
ก็จะสั่งสมไอ้คือภาษาอังกฤษจะมีสำนวนวลีประมาณ
แล้ว
2,000 คำที่ใช้เยอะ
ครับ
ถ้าเกมของผมเนี่ยจะเก็บได้ประมาณ1,000 กว่าคำละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะรู้ไปครึ่งหนึ่งละ
ก็จะรู้เยอะแหละ
ฮะ
นะครับโอ้ก็คงได้ประโยชน์แล้วก็เข้าใจไอ้คำวลีต่างๆได้มากขึ้นนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวผมได้ข่าวมาว่ามีภาษาอื่นๆต่างชาติอื่นๆเอาไปใช้แบบนี้เหมือนกันหรือเปล่า
คือต่างชาติเนี่ยเขาจะเอาเกม Scrabble ฝรั่งที่มีมา52 ปีแล้วเนี่ย
ครับ
ไปประยุกต์เป็นภาษาเขาอย่างสเปนอย่างเงี้ย
ครับ
ตัวหนังสือเหมือนกัน
ตัวหนังสือเหมือนกันเอาไปใช้เป็นสเปน
รัสเซียก็ไปใช้ ประยุกต์ไป
ครับ ครับ
เป็น crossword สเปน
ครับ
ฟิลิปปินส์ก็มี
ครับ
มาเลเซียก็มี
ครับ
ประเด็น คือถ้าเกิดว่ามันจะมีความยากอย่างภาษาไทยเราที่มีสระบนมีสระล่าง
ครับ
หรือว่าเราเอาหลักการนี้นะฮะไปต่อยอดให้มันเล่นสำนวนวลีได้ในภาษานั้นๆนะ
อ่าฮะ
สเปนฝรั่งเศสโปรตุเกสอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือเยอรมันอย่างผมเองก็เคยได้คุยกับชาวเยอรมันบอกหลักการเข้าไปเขาก็อยากจะให้ผมไปทำกับเขาเป็นภาษาเยอรมันแต่ผมไม่รู้เรื่องเลย
ครับ อือฮึ อือฮึ เราไม่รู้ภาษาเยอรมัน
เราไม่รู้เขารู้ดี
ครับ
ก็บอกว่าคุณเอาหลักการแล้วคุณไปทำของคุณเถอะ
จะให้เราทำด้วยคงยากนะครับเอาให้หลักการไปแล้วคุณลองไปทำดูเองก็แล้วกัน
นะ
นะครับอ๋อ
ผมรู้อยู่ภาษาเดียวภาษาอังกฤษ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยที่ดูรายการนี้อยู่นะฮะ
ครับ
ฝากด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติแล้วใครที่เอาจริงเอาจังนะฮะ
ครับ ครับ
อยากจะไปทำภาษานั้นนะฮะ
ครับ
ไปทำให้เขาเถอะครับเอาหลักการตัวนี้ไปทำ
อือ ครับใช้หลักนี้แหละ
ท่าน หลักนี้เลยฮะไม่ต้องมาขอลิขสิทธิ์ผมเลย
ครับ
หลักนี้เอาไปได้เลย
เอาไปทำได้เลยได้ประโยชน์แน่นอน
ดังได้ยิ่งดีครับ
ครับผมอ๋อดีจังเลยแล้วก็ผลงานเนี่ยนะครับเกมเติมคำผันวลีเนี่ย จากข้อมูลต่างๆตลอดจน เราจะได้มีการตรวจสอบหรือว่าได้มีการรับรองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรงไหนบ้างหรือยังครับ
ของผมนี่ ทั้งเซนต์จอห์นทั้งอะไรนี่เขาเอาไปมหาลัยเซนต์จอห์นนะฮะ
มหาวิทยาลัยเซนต์จอห์น
จัดแข่งไปตั้ง2 รอบแล้ว
เอางานตรงเนี้ยเกมเติมคำผันวลีเนี่ยไปจัดแข่งขัน
ฮะ ครับผมปราก
2ครั้งมาแล้ว
ฏว่าเด็กเขา คุณการเล่นนะฮะ
ครับ
จากที่เคยเติมได้ประมาณ8สำนวนวลีต่อกระดานกลายเป็น12สำนวนวลีต่อกระดาน
ครับ
นี่คือความ
พัฒนาการ
พัฒนาการเร็วมาก
อ๋อ
150% นะครับ
โอ้โห
คือครั้งแรกเนี่ย8สำนวนวลีต่อกระดานเนี่ยตอนบ่าย
ครับ
พอครั้งที่2ตอนเช้านี่8สำนวนวลีต่อกระดานทั้งหลายโต๊ะ
อือฮึ
ผมก็ยังโอ้โหจะให้รางวัลยังไง
อือฮึ
พอตอนบ่ายถึงจะมีคนทำได้สูงสุด 12พูดง่ายๆอ่ะเก่งขึ้นเร็วขึ้น
อือฮึ เก่งขึ้นเก่งขึ้นโดยเร็ว
ทำ โดยเร็ว
เก่งต้องใช้คำนี้ครับเก่งขึ้นโดยเร็วเดี๋ยวถามนิดนึงผลตอบรับจากที่คุณคณศพงษ์ได้ทำเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยนะฮะมีอาการปรับปรุงอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเพื่อให้เล่นได้สะดวกขึ้นแล้วก็มีแรงจูงใจมากขึ้นเนี่ยผลตอบรับเป็นยังไง
คืออย่างนี้
ขายดีขนาดไหนถามกันตรงๆเลย
ผม ตอนผมเป็นนักเล่นคอสวดอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ผมอยากได้ชุดไม้มากเลยแต่ 2,000 กว่าบาทผมไม่มีตังค์ซื้อ
เดี๋ยววันนั้นคุณเล่นชุดอะไรอยู่
ชุดพลาสติก
ชุดพลาสติก
ผมมีทั้งแบบใหญ่แบบเล็กนะฮะ Traveler ผมก็มี
ครับ ครับ
ดิกผมก็มีทั้งปกแข็งปกอ่อน
ครับ
แต่ว่าชุดไม้นี่มัน 2,000 กว่าผมซื้อไม่ลง
เดี๋ยวพลาสติกกับไม้ต่างกันตรงไหน
ความเขาเรียกคลาสสิกหรือร่วมสมัย
อ๋อความคลาสสิกดูแล้วน่าจะขลังดูน่าจะเป็นมืออาชีพมากกว่าไม้น่าจะน่าดูน่าเก็บกว่า
ฮะ ครับ ครับ วันถึงวันนี้นี่ผมภูมิใจที่ทำให้ขายให้คนไทยได้ในราคา 600-700 บาท
ครับ
จากที่ฝรั่งเขาทำ 2,000 กว่าบาท
อือฮึ
แล้วงานผมก็เนี้ยบนะฮะ
ครับ
ลางไม้ผมก็สวยกว่า
ขยายไปในวงกว้างได้ขนาดไหนครับ
ตรงนี้จริงๆไปอินเตอร์ได้นะครับแต่ความ
ครับไปแล้วหรือยัง
ผมมีส่งตัวอย่างไปเกาหลีไปมาเลเซีย
เขาตอบรับมาว่าไงบ้างครับ
อย่างครับ <laughs> คืออย่างนี้ฮะคนที่จะทำตลาดจริงจังเนี่ยเราต้องไปให้ถูกทางถูกคนด้วย
อยากรอสักครู่ ครับ ครับ ผมว่าเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เขาคงรอเรื่องไอ้ไข้หวัดปอดอะไรไข้หวัดมรณะนี่ซาซาลงไปก่อนเด็กๆก็คงไปแหละครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าได้ส่งไปแล้วทั่วขนาดไหนกว้างขวางขนาดไหนไปไหนหลายประเทศไหมครับ
อเมริกาก็ไปฮะแต่คราวนี้ฮะแต่เราต้องรอคนเอาจริงคนทำจริงด้วยถูกที่ถูกทางถูกคนแล้วไปอยู่ถูกที่ถูกทางด้วย
ส่งไปแล้ว ครับ อือฮึ
บางทีเราใช้ connection เราแต่ connection เราเนี่ยเขาไม่ได้ทำอาชีพนี้อ่ะ
ครับ อือฮึอือฮึ
อย่างเงี้ยฮะ
ครับผมแล้วก็ ที่ได้คุยกันมาเนี่ยครับอย่างที่บอกไว้เนี่ยน่าจะคิดไปถึงเกมอื่นๆอีกไหม
อ๋ออันนี้ก็แล้วแต่ความสามารถเพียงแต่ผมจะเปิดเผยหลักการ
ครับ
เปิดเผยวิธีการขั้นตอน
ครับ
ฮะแล้วก็ใครจะไปต่อยอดอะไรเนี่ยผมว่ายินดีนะ
ครับผม
อย่าง cross sentence อย่างเงี้ย
ครับ
cross sentence ก็คือทำประโยคภาษาอังกฤษเลย
ครับ ครับ
ซึ่งยากอย่างภาษาไทยนี่เรากระดานเดียวที่ผมประดิษฐ์เนี่ยเล่นได้ทั้งคำศัพท์สำนวนวลีประโยคเลยนะ
ครับ ครับ
กระดานเดียวจบ
ครับ
ภาษาอังกฤษนี่ศัพท์สำนวนวลีแต่ประโยคเล่นไม่ได้
ครับ เอาละเราก็คุยกันมาพอสมควรแล้วอยากจะไปดูน้องๆ
ฮะ
เล่นเกมเติมคำผันวลีสาธิตให้เราดูกันดีกว่า
ได้ครับได้ครับเชิญครับ
เราไปดูพร้อมๆกันครับไปเชิญครับ อ่ะเราก็มาดูน้องๆเขาเล่นเกมเติมคำผันวลีกันอ่ะเราก็เล่นไปตามเรื่องนะน้องครับ
ครับ
นี่ฮะ
ช่วยกันไหมครับ
ไม่ช่วยฮะแข่งกัน
อ๋อไม่ช่วย <laughs> ไม่ช่วยกัน
The Turn Super Crossword นะฮะ
ครับ
The Turn นี่ก็คือมีหน้ามีหลัง
ครับ
อ่ะคำว่า Super Crossword ก็คือเล่นได้ทั้งสำนวนวลีและคำศัพท์
ครับ
มากกว่าเดิม
ครับ
ของเดิมคือคำศัพท์ฮะก็เลยกลายเป็นซูเปอร์ครับ
ครับผม เอาละ
อ้าวตาใครเล่นเนี่ย
ตาใครเล่น
บีม
ให้บีมก่อนนะฮะ
บีมเชิญ
ครับ อาบีมา
เชิญก่อน
นี่ลงไว้อะไร keep in touch
Keep in touch
แปลว่า
ครับ
ลงเลยละ
ติดต่อตาบีมลง
เชิญลงเลยครับ
ก็ลงไป
คำว่าอะไร ตัวอะไรนะ
ครับ
นี่ตัวอะไร
ตัว T
T T T ไว้ตรงนี้นะครับ
T
ครับ
A K T A K อะไร
คุณกนพงศ์ครับจริงๆแล้ว ได้ทำงานคนเดียวหรือว่ามีกลุ่ม พรรคพวก กลุ่มเพื่อนฝูงที่ร่วมทำเกมต่างๆเหล่านี้กันไหมครับ
คือ ผม one man show เหมือนกันแต่ว่าผม
คนเดียวเหมือนกันเหรอ
ถ้าคิดค้นนะฮะแต่ว่าผมก็ต้องเอาให้พรรคพวกเนี่ยมาเขาเรียกว่าทดลองเล่นด้วย
ครับ เอามาร่วมกันวิจัยวิเคราะห์ว่างั้นเถอะ
เมนอ่ะ 80% ผมทำ ครับผม
ใช่ไหมครับ
ฮะ
ก็จะมีส่วนร่วมแต่แรกเหมือนกันเพื่อน
มีฮะเพื่อนผมว่า
ๆก็ต้องเป็นคนที่ชอบเล่นเกมต่างๆเหล่านี้เหมือนกัน
ผมชอบใช้เพื่อนใช้งานเพื่อนเหมือนกันครับ
อ๋อใช้เพื่อนให้เป็นประโยชน์
ครับผม
นะครับแต่ว่าเขาก็จะช่วยได้เยอะว่าอันไหนคือควรจะปรับปรุงอันไหนคือมันเกือบแล้วมันน่าจะปรับตรงนี้อีกหน่อยหนึ่ง
ใช่ฮะใช่ครับ โอ้โหดีมากเลย
คือเราจะคิดเห็นร่วมกัน
ฮะผมชอบให้เขาวิจารณ์
ดีกว่านะเราจะได้ข้อมูลด้วยแล้วก็อันนี้คือจุดอ่อนเราก็ปรับ
ดีฮะ ฮะ ปิดจุดอ่อนปิดจุดอ่อนฮะ
ใช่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 
อะไรนี่เติมคำว่า take off เหรออ๋อ take off take off แปลว่าอะไรอ่ะน้องบีม
Take off เครื่องบินทยอยขึ้นนะครับ
อ๋อเครื่องบิน
อ๋อ
ทะยานขึ้นนะ ครับ
take off เครื่องบินทะยานขึ้น
โอ้โห <laughs> ใช้ได้ใช้ได้
เนี่ย แล้วจริงๆแล้วก็ได้ประโยชน์ล้วนๆเลยกับเด็ก
ฮะ นี่อะไรเนี่ย put in for อ่า
แต่ว่า put in for
แปลว่าอะไรอ่ะ
เปิดดูใน Talking Dict เลยครับ
นั่นมี talking dict อีกเอา
Talking Dict เดี๋ยวลองเปิดดู
ครับ
เดี๋ยวเก็บค่าโฆษณานะเนี่ย
ก็เรียนรู้ภาษาอังกฤษได้โดยสนุกสนานนะครับและก็สามารถจะจำเรื่องราวต่างๆของภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้น
ครับ
ทำไม Talking Dict เปิดไม่ได้สงสัยถ่านหมดหรือเปล่าครับ <laughs> มันถ่านหมดตอนนี้โอ้
เปิดได้ไหมลูกอ๋ออาจจะเป็นถ่านหมดนะครับ
สงสัยถ่านหมดนะครับ
และหน้าร้อนด้วยลูกถ่านจะหมดเร็ว
ใช่ครับ <laughs> หมดเลยสงสัยใช้บ่อยเกินไปนะครับโอ้โห
แล้วเมื่อกี้ลูก
ครับ
put in แปลว่าอะไร
Put in นะครับเมื่อกี้นี่แปลว่าใส่เข้าไปหรือเปล่าครับ
ครับ
อ้าว
เอาเข้าไปอะครับ
ครับ
โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะฮะ
ครับ
ครับ
ที่ว่าเด็กก็ได้สำนวนวลีไปใช้นะครับ
ครับที่บอกว่าจุดเหมือนคือไอ้ตารางต่างๆนี่คือเหมือนกับของ
เหมือนกันเลย
เหมือนกันครับ
ดั้งเดิม
เหมือนกันเลย
ใช่ไหมครับ
ครับแต่ว่าตัวเบี้ยจะมีหน้ามีหลังนะฮะ
ครับ
ตัวสีแดงนี่ก็คือตัวช่วยฮะ
ครับ
ปกติอย่าง ตัว P เนี่ย3แต้มถ้าเป็นตัวช่วยสีแดงก็เหลือแต้มเดียว
ครับ ครับ
ฮะถ้ากระดานไหนใช้ตัวสีแดงๆเยอะแสดงว่าใช้ตัวช่วยเยอะ
อันนี้คือใช้ไม้คุณภาพดีแล้วหรือยัง
โอ้ไม้ยางพาราครับ
เป็นไม้ยางพาราใช่ไหมแล้วกระดานนี่เราทำให้ดีกว่านี้ได้ไหม
นะฮะอันนี้ เอาได้ครับได้ครับแต่ราคาจะสูงขึ้นไป
อ๋อก็ทำได้แต่ราคาสูงขึ้น
ครับผม
ราคากล่องสูงขึ้นนะครับ
ครับ
ก็ใช้ไม้หรือใช้อะไรก็ได้แล้วแต่
ครับผม ฮะ
หรือจะเป็นแบบเคลือบพลาสติกก็ได้
ฮะเป็นร่องเป็นอะไรทำได้หมดแล้วครับแต่เราต้องค่อยๆทำไปคือการจะทำอะไรสักอย่างออกมานี่มีหลายเวอร์ชั่นเลยเนี่ย
ครับ
ก็ลำบากนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆทำไปฮะ
ก็ หวังว่าคุณคณศพงษ์ ธงไชยนะครับก็คงต้องคิดเรื่องราวของเกมต่างๆเหล่านี้ต่อไปอีกก็อย่างที่บอกคนช่างคิดนะครับอยู่ว่างไม่ได้คิดโน่นคิดนี่คิดอะไรที่จะเป็นประโยชน์ไปเรื่อยๆดีแล้วครับผมว่ามันก็ได้ประโยชน์ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นั่นแหละครับแล้วก็อย่าหยุดนิ่งนะครับหวังกันไว้อย่างนั้นโอกาสหน้าเราคงได้มีโอกาสพูดคุยถึงเรื่องราว
เกมอะไรด้วย
ของความคิดต่างๆที่ได้เพิ่มขึ้นมาอีก
ฮะ
นะครับวันนี้ขอบคุณคุณคณศพงษ์ ธงไชยเป็นอย่างสูงเลยครับขอบคุณครับขอบคุณน้องๆด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆด้วย
ครับและช่วงหน้านะครับคิดได้ทำก่อนมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ดินคือปัจจัยสำคัญของการปลูกพืช แต่จากแนวคิดของคนไทย วันนี้การปลูกพืชก็อาจไม่จำเป็นต้องอาศัยดินอีกต่อไป วิธีการนี้คิดค้นโดยบริษัท KP การเกษตรแผนใหม่จำกัด เป็นแปลงผักขนาดประมาณ 1 เมตร เมื่อใส่สารละลายและเมล็ดพืชลงไป และในระยะเวลาเพียง 25 วัน พืชก็จะเติบโต ชอนไชรากตามโพรงอากาศที่ถูกเจาะไว้ และสามารถยืนต้นได้ด้วยฟองน้ำ ภาชนะเพาะปลูกพืชไร้ดินเหล่านี้เป็นการปรับปรุงแนวคิดเดิมที่การปลูกพืชไร้ดินจำกัดอยู่แต่เฉพาะพืชเมืองหนาวให้ขยายไปสู่การปลูกพืชผักสวนครัวโดยคาดหวังว่าอนาคตข้างหน้าแปลงผักเหล่านี้จะช่วยให้หลายคนหันมาปลูกผักเพื่อรับประทานกันเองได้ในครอบครัว
เราหุงข้าวเราปิดฝานะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเราปิดมุ้งและเราเสียบปลั๊ก ไม่ต้องยุ่งอะไรกับแปลงผักตัวนี้อีกแล้วนะครับ ในที่แจ้งซึ่งมีแดด 20-25 วันแล้วแต่ชนิดของผัก เราจะได้ผักรับประทานเหมือนกับเราเสียบปลั๊กหม้อหุงข้าว แล้วเราได้ข้าวรับประทานนะครับ เหมือนกันครับ
ด้วยเชื่อว่าภาชนะเพาะปลูกพืชไร้ดินนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบขึ้นใหม่สามารถประยุกต์ใช้ในทางอุตสาหกรรมได้คุณยุทธนาจึงไปขอจดทะเบียนสิทธิบัตรต่อกรมทรัพย์สินทางปัญญา
สิ่งที่จะจดสิทธิบัตรได้ต้องเป็นสิ่งใหม่นะฮะคือการประดิษฐ์ที่ใหม่นะครับ แล้วก็ นิยามของคำว่าใหม่เนี่ยก็คือว่าไม่มีการใช้นำมาใช้แพร่หลายมาก่อนนะฮะไม่มีการเปิดเผยที่ใดมาก่อน แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ใหม่ทั่วโลกนะฮะไม่ใช่ใหม่ในประเทศไทย
ภายหลังการเข้าขอจดทะเบียนสิทธิบัตรจากกรมทรัพย์สินทางปัญญาภาชนะปลูกพืชไร้ดินนี้จึงได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายโดยสมบูรณ์ ต้องไม่ลืมว่าทุกปัญญาทุกความคิดเป็นสิทธิที่ได้รับความคุ้มครอง
ในชีวิตคนเรานะครับ เราต้องเจอสถานการณ์ที่เราต้องเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือก การดำเนินชีวิต การเลือกที่จะ ไปเส้นทางไหน การเลือกที่เราจะคบหาใคร หรือแม้กระทั่งการที่จะเลือกกินอะไรสักอย่าง หรือแม้กระทั่งการที่เราจะเลือกเป็นอะไร ตรงนี้อยากจะขอแนะนำว่า หลาย ๆ ครั้งนะครับ การที่จะลองผิดลองถูก ไม่ใช่สิ่งที่ผิด แล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เสียเวลามากนัก แต่ขอให้เรารู้ว่าเรามีความอยากที่จะเราอยากที่จะเลือกอันไหนเนี่ย พอลองไปแล้วไม่ใช่ เราต้องรู้ตัวให้เร็วครับ แล้วก็รีบปรับเปลี่ยนซะ แล้วก็ไปหาเส้นทางที่เราคิดว่าเราต้องการจะไปที่ชัดเจน การเลือกผิดหรือการที่ทำอะไรผิดพลาดไปบ้างเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่เป็นการตัดโอกาสทั้งหลายในชีวิต การเลือกผิดหนึ่งครั้งไม่ทำให้น้องหมดโอกาสไปเลย เพราะฉะนั้น เลือก ลองผิดลองถูกได้ เพียงแต่ว่ารู้ตัวให้เร็วฮะแล้วก็กลับมาอีกเส้นทางหนึ่งให้เร็วที่สุด แล้วก็ ทุ่มเทกับมันมากที่สุด ก็จะทำให้น้องประสบความสำเร็จในทางที่ตัวเองเลือกครับ
ครับก็หวังไว้ว่าเนื้อหาสาระของรายการของเราในวันนี้นั้น น่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับสำหรับผู้ที่รักการประดิษฐ์ และก็ผู้ที่มีพลังความคิดสร้างสรรค์นะครับ และเช่นเดิมครับ ถ้ามีข้อเสนอแนะต่อรายการ หรือต้องการจะชมผลงานใด ๆ แล้วก็บอกมาได้ครับตามที่อยู่ข้างล่างนี้ อย่าลืมนะครับว่าประเทศไทยของเรานั้นยังต้องการพลังความคิดสร้างสรรค์จากทุกคนอยู่นะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับ พบกับผมและรายการคิดได้ไงได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
คิดคิดคิดทำโน่นทำนี่ก็หวังจะให้มีและของดีๆทั้งนั้น หยิบจับปรับแต่งคิดค้นเหน็ดเหนื่อยไม่เคยบ่นประสาคนช่างฝัน บางเวลาก็เคยท้อแต่ไม่ถอยไม่เคยนั่งคอยรออำนาจวาสนา วิริยะภาคเพียรฟันฝ่าจนในไม่ช้าก็สมหวังดังใจ สหาจน